นี่นะครับ นี่เป็น ผมมาถ่ายรูปให้ดูนะครับว่าตรงนี้เป็น ที่มาของวัด <coughs> วังน้ำเย็น หรือเป็น วังน้ำเย็นนะครับ ในสถานที่วังน้ำเย็นแห่งนี้นะครับตรงนี้ <coughs> จะมีน้ำ ไหลไม่แห้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าแล้งนะฮะ หน้าแล้งก็ยังมีน้ำไหลตลอดนะครับ นะฮะ เป็นที่มาของ วังน้ำเย็นนะครับก็จะมีบ่อน้ำ แถวๆนี้นะครับแต่ตอนนี้ <coughs> บ่อน้ำที่ว่านี้ก็จะ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับตอน บ่อน้ำตรงนี้มันจะ หายไป เพราะว่าเขาไปตัน บนไปบนนี่ตรงนี้นะฮะ นะครับ นี่ครับวังน้ำเย็นนะครับ เป็นบ่อน้ำสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย นะฮะ เป็นสถานที่ นี่ครับผม นี่คือวังน้ำเย็นนะครับ อขออนุญาตนะครับ <coughs> ครับผม <coughs> น้ำจะใสมากนะครับผม นี่ครับวังน้ำเย็น ที่ที่มาของชื่อของวัดนะครับ ขออนุญาตนะครับ น้ำนี้จะไหลลงไปที่ หนองสาข้างล่างนะครับ <coughs> เส้นทางของน้ำนี่จะไหลลงไปตรงบ่อน้ำข้างล่างที่หลังศาลานะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหลังศาลา นะครับผม ประมาณนี้นะครับ